สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหา มาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคม เดือนส่งท้ายปีเก่า และกำลังจะต้อนรับปีใหม่ ชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไรบ้าง จะมีอะไรที่ดีและไม่ดีเกิดขึ้นบ้างนะคะ มาดามจะใช้ศาสตร์ มหัศจรรย์โดมิโนและแผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดตำแหน่งต่างๆในการดูดวงแบบจักรราศีนะคะ มาดามขออนุญาตชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนธันวาคมเป็นเดือนส่งท้ายปีแล้วนะคะ ชิ้นแรกได้ 00 ในตำแหน่งตัวตน ตำแหน่งต่อมา การเงิน ได้ 99 สหัชชะได้ 77 พันธุ ได้ 54 ได้ 45 นะคะ ปุตตะได้ 38 อลิ ได้ 37 อลิได้ 73 นะคะ ปัตตนิ ได้ 226 มรณะ ได้ 61 สุภะได้ 60 กัมมะ ได้ 49 ลาภะ ได้ 24 วินาศได้ 65 อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในตำแหน่งตัวตนได้ 00 ในตำแหน่งตัวตนได้ 00 ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเหมือนกับ ถ้าบางคนอาจจะมีโครงการใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรืออาจจะมีการคิดที่จะทำอะไรแบบเสี่ยงๆอยู่นะ เป็นการที่ท้าทายความสามารถในช่วงนี้นะคะ เป็นการทำอะไรแบบเสี่ยงๆ เป็นการเริ่มต้นที่เรายังไม่รู้จุดหมายปลายทางเลยว่า จะดีหรือจะไม่ดี เพราะฉะนั้น เป็นช่วงของการที่มีความมีนิสัยใจคอหรือมีความดื้อรั้น เอาแต่ใจตัวเองเชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างมากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎใครที่มีโครงการใหม่ๆหรือใครที่คิดจะทำอะไรแบบที่มันเป็นงานท้าทายความสามารถก็ต้องฟังผู้หลักผู้ใหญ่ห้ามบ้างหรือไม่ก็ถ้าเป็นมีเกณฑ์ของการที่จะต้องใช้ลงทุนก็ต้องเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่จะโอเคกว่านะคะไม่ใช่มั่นใจตัวเองเริ่มตูมนึงใหญ่ๆลงไปเลยมันมีโอกาสเจ๊งมีโอกาสพังเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎมันยังเป็นช่วงของการที่เรียกว่ายังแปรปรวนอยู่นะยังไม่เกิดความมั่นคงในชีวิตนะชีวิตยังไม่รู้เลยว่าจะไปซ้ายดีหรือจะไปขวาดีในช่วงของ เดือนธันวาคมในช่วงของปลายปีนี้ใครที่มีอะไรที่มัน ลงหลักปักฐานมีความมั่นคงแล้วก็อาจมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นอยากที่จะทำอะไรท้าทายความสามารถแต่ส่วนใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลยก็เป็นช่วงของการที่เรียกว่า ยังไม่อยากเริ่มต้นหรืออาจจะเริ่มต้นแบบว่า เป็นการเริ่มต้นแบบทดลองทำหรือมีเกณฑ์สำหรับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการได้ทดลองทำได้ทดลองงานในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะทีนี้ตำแหน่งการเงินได้99ตำแหน่งการเงินได้99การเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักสำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ ในที่นี้เขาบอกว่า เป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีเงินเข้ามาเมื่อมีเงินเข้ามาปุ๊บมันจะหมดไปกับการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านก็ได้อย่างเช่น ผู้ใหญ่ที่มีพระคุณต่อเราหรือบุพการี ของเราก็ได้หรืออาจจะหมดไปกับการดูแลลูกหลานคนในครอบครัวดูแลคนรักก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นการเงินก็ต้องบอกเลยว่ารัดเข็มขัดกับตัวเองแต่ไม่สามารถรัดเข็มขัดกับคนในครอบครัวได้จึงมีเรื่องที่จะต้องใช้สอยออกไปหมดไปกับการดูแลนะคะหมดไปกับการให้แบบโดยที่ปฏิเสธไม่ออก มันจึงทำให้ไม่มีเงินเหลือเก็บนะคะไม่มีเงินเหลือเก็บแล้วก็ แต่ถ้าถามว่าจะเป็นหนี้เป็นสิน ไหม ในที่นี้ถ้าคุณรู้จักนะคะรู้จักวางแผนในการใช้เงินก็ไม่เป็นหนี้แต่ถ้าไม่รู้จักการวางแผนในการใช้เงินมีโอกาสเป็นหนี้ได้สูงเลยทีเดียวตำแหน่งต่อมาสหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องหรือการเดินทางระยะสั้นๆระยะใกล้ๆนะคะ ยวดยานพาหนะจะเป็นอย่างไรได้77 77เรามาดูที่เพื่อนฝูงพี่น้องเพื่อนฝูงพี่น้องมักสร้างปัญหามักสร้าง เรื่องราวเข้ามาให้เราอยู่ตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกอึดอัดหงุดหงิดใจนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าบางคนนะคะบางคนสำหรับชาวราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ของการเดินทางไปเที่ยวกับ พี่น้องนะคะพี่น้องคือน้องที่ถัดจากคุณลงไปหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่เดินทางไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าในที่นี้เขาบอกว่าถ้ามีเกณฑ์ของการเดินทางเรามาดูยวดยานพาหนะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมีเกณฑ์เดินทางค่อนข้างบ่อยมากเพราะฉะนั้นเรื่องยวดยานพาหนะเนี่ยต้องดูเกี่ยวกับเรื่องลมยางต้องดู เช็คเครื่องก่อนออกเดินทางนะแต่ถามว่าจะไปมีปัญหาตามทางไหมแม่ย่านางรถค่อนข้างดีนะคะซื้อพวงมาลัยมาไหว้ท่านแล้วก็ก่อนออกเดินทางนั่งหน้าพวงมาลัยรถถ้าคุณขับเองถ้าคุณไม่ได้ขับเองนั่งตรงฝั่งคนนั่งแล้วให้ตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วก็ท่องคาถาบูชาหลวงพ่อโสธรก่อนออกเดินทางจะทำให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายใดๆทั้งปวงนะคะทำให้คุณเดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็สามารถไปกลับได้อย่างมีความสุขด้วยเช่นกันนะคะทีนี้เขาบอกว่า ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้เพื่อนฝูงพี่น้องอาจจะมีเกณฑ์ของการ เปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาดีกับเรามากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะตำแหน่งนี้ถ้าเรามามองตำแหน่งต่อมาพันธุตำแหน่งนี้นะถ้าเรามามองก็มองเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวหรืออาคารที่อยู่อาศัยของคุณเป็นอย่างไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหมเขาบอกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานนะคะ ได้54 54ก็บอกว่าอาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะแต่ก็รักใคร่กันดีปัญหาอาจจะมาจากคำพูดคำจาอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะคุณมีความรู้สึกว่า คุณมีความคิดว่าผู้ใหญ่ขี้จู้จี้ขี้บ่นน่ารำคาญแต่เพียงแต่ว่าเขาจู้จี้ขี้บ่นเพื่อให้คุณเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่เขา support ชีวิตคุณอยู่นะสำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎบางคนที่ยังต้องพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือให้การ support ชีวิตคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวจัดว่าดีอยู่นะในช่วงส่งท้ายปี ตำแหน่งต่อมาปุตตะโครงการใหม่ๆที่ลงมือทำไปแล้วหรือกำลังจะคิดลงมือทำหรือโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะหยิบยื่นให้กับคุณได้38 38ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณถ้าคุณคือพวกเดียวกับเขาแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ค่อยได้รักเราเป็นพิเศษ ไม่ได้มีความเมตตาเราคุณจะไม่ได้แต่ถ้าเขารักคุณเป็นพิเศษเมตตาคุณเป็นพิเศษต่อให้คุณไม่ค่อยมีศักยภาพในสิ่งที่คุณทำเขาก็ยังหยิบยื่นให้คุณเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอยู่ในช่วงของการที่เรียกว่าต้องดูด้วยว่าคุณน่ะเป็นคนแบบไหนในความรู้สึกของเขานะคะ เป็นคนที่เขารักเขาเมตตาคุณเขาให้โอกาสดีๆกับคุณแน่นอนนะคะ แต่ต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามกับคุณนะถึงจะสนับสนุนคุณ ในตำแหน่งนี้เอาต้องขออภัยนะคะถ้าเกิดมีเสียงหลาน แว่วเข้ามาเพราะว่าไมค์อันนี้มันไม่เก็บเสียงมันดูดเสียงเสียงกรี๊ดเสียงการ์ดของหลานเนี่ยมันห้ามไม่ได้วันนี้ที่อัดคลิปมันเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์น่ะ โรงเรียนหยุดแล้วหลานอยู่ทั้งคู่มันชอบทะเลาะกันต้องขออภัยด้วยนะคะทีนี้ในตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเรื่องความรักสำหรับคนโสดเขาบอกว่ามีเกณฑ์นะเป็นช่วงมีเสน่ห์นะมีเกณฑ์ที่จะมีความรักใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนโสดนะคะอาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาติก็ได้อาจจะเป็นคนที่ดูดีมีฐานะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะแต่ถ้าชอบเด็กกว่าก็ไม่โอเคแต่ถ้าชอบผู้ใหญ่กว่าเขาจะ support ชีวิตคุณถ้าชอบเด็กกว่าเนี่ยไม่ใช่ไม่โอเคแต่คุณจะเป็นฝ่าย support ชีวิตเขานะคะส่วนตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงลูกคนแรกลูกคนแรกเขาบอกว่าดื้อรั้นนะคะดื้อรั้นพอสมควรเลยต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดถ้ายิ่งเป็นจังหวะที่ลูกใครที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออยู่ในช่วงของการที่เรียกว่าติดเพื่อนต้องดูแลดีๆนะเพื่อนอาจจะชักจูงไปในทางที่ไม่ค่อยดีได้หรืออาจจะชักจูงไปในทางที่ผิดๆทำให้เกิดการลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งที่ผิดๆได้อย่างเช่นว่าไปเสพยาเสพติดบ้างไปติด หรือไม่ก็อาจที่จะชักนำให้ไป เล่นการพนันบ้างหรือทำอะไรที่มันไม่ค่อยถูกต้องได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีต้องควบคุมดูแลลูกอย่างใกล้ชิดอย่าใช้พระเดชนะต้องใช้พระคุณนะ สามารถที่ทำให้ลูกรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกับเขาได้ ถ้าในตำแหน่งนี้ถ้าลูกโตแล้วนะคะลูกโตแล้วก็ช่วงนี้ลูกมีเสน่ห์นะลูกอาจที่จะกำลังติดหนุ่มกำลังติดสาวกันอยู่ก็ได้ด้วยนะคะตำแหน่งต่อมาอลิ อุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆในการทำงานหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะได้ 7-3 มีอุปสรรคติดขัดมีเจ้ากรรมนายเวรแน่นอนสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎดังนั้นมันอาจที่จะมีปัญหามีอุปสรรคติดขัดจากการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะกับลูกน้องบริวารที่อยู่ใต้อานัตของคุณได้เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎเองเนี่ยคุณต้อง ควบคุมด้านอารมณ์สักนิดนึงนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าเหมือนเราเจอเจ้ากรรมนายเวรที่เราจะต้องชดใช้ดังนั้นน่ะ <coughs> เดี๋ยวมาดามบอกสรุปตอนท้ายว่าควรต้องทำอะไรบ้างนะคะดังนั้นทางที่ดีที่สุดเลยนะต้องระมัดระวังและควบคุมอารมณ์ให้ใจเย็นๆอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากอย่ามโนไปเองนะหรือว่าอย่า เกิดเราเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแล้วเราชอบไปมโนต่อยอดชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ต้องพยายามปล่อยวางตรงจุดนี้แล้วมันถึงจะทำให้อุปสรรคติดขัดต่างๆหรือการขัดแย้งต่างๆเนี่ยมันจะได้เบาบางลงหรือไม่เกิดขึ้นนะคะมันเป็นช่วงที่ต้องเอาชนะใจตัวเองทางด้านอารมณ์ให้มากๆตำแหน่งต่อมาปัตตนินะคะปัตตนิความรักสำหรับคนมีคู่ ความรักสำหรับคนมีคู่ได้26เขาบอกว่าในที่นี้นะคะสำหรับใครที่มีคู่เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า เป็นช่วงของมีความมีเสน่ห์ของคุณหรือเป็นช่วงของการที่มีเสน่ห์ แม้กระทั่งตัวคุณและคู่ครองเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่ามีคนมาแอบปิ๊งปังหรืออาจจะเป็นช่วงของการที่คุณกำลังไปแอบรักแอบชอบใครอยู่ก็ได้นะคะหรืออาจจะมีคนมาแอบรักแอบชอบคุณก็ได้ในที่นี้ก็บอกว่าให้ระวังเรื่องรักสามเศร้าจะเกิดขึ้นได้อย่าไปออกนอกลู่นอกทางนะสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วความรักดีๆอยู่แล้วหรือใครที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วพยายามนะคะพยายามที่ต้องหักห้ามใจตัวเองอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปเล่นกับความรู้สึกของใครแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้เราเคลิ้มเราคล้อยตามไปแล้วมันจะทำให้เราผิดศีลข้อ3เรื่องราวดีๆชีวิตดีๆที่กำลังจะมีเกิดขึ้นมันจะหายไปหมดนะต้องบอกก่อนนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องความมีเสน่ห์ของชาว ราศีกรกฎและลัคนากรกฎสักนิดหนึ่งมันจะมีเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาในชีวิตนะคะตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเจ้านายหรือหัวหน้างาน ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่ลับๆนะคะส่วนศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยยังไม่มีนะในช่วงนี้นะคะยังไม่มีอะไรที่จะทำให้เขารู้สึกหมั่นไส้เราเขาอาจที่จะรู้สึกดีๆกับเราเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงนี้นะคะตำแหน่งต่อมามรณะการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่ง อุบัติเหตุ ได้61 61เขาบอกว่า ถ้าเป็นผู้หญิงให้ระวังเกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ผู้ชายให้ระวังต่อมลูกหมากบวมโตระวัง โรคที่มาจากทางกรรมพันธุ์อย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งนะคะใครที่บ้านมีกรรมพันธุ์โรคไหนก็หมั่นตรวจสุขภาพบ้าง ส่วนใครที่นอนไม่ค่อยหลับระมัดระวังเรื่องการที่จะเป็น ระบบประสาททุกส่วนในร่างกายนะคะอย่างเช่นเป็นภูมิแพ้ โรคผิวหนังแบบรักษาไม่หายเป็นโรคที่หมอหาสาเหตุไม่เจอหรือเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองเป็นโรคภูมิ อะไรนะ เป็นอะไรนะ ภูมิแพ้เป็นพิษนะคะภูมิแพ้เป็นพิษต้องระวังตรงนี้ด้วยนะสำหรับมาดามไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องเป็นหมดทุกโรคแต่ถ้าถามถึงเรื่องอุบัติเหตุไม่มีนะคะการจากลาก็ยังไม่มีแต่การเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นได้สำหรับถ้าวัยรุ่นวัยเรียนวัยหนุ่มสาวถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีนะก็อาจจะไม่มีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นแต่ต้องดูว่าใครที่ เป็นโรคมีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ ตำแหน่งต่อมามาดูเรื่อง สุภะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีได้60 60 ในที่นี้เขาบอกว่าคุณอาจจะได้การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยเสน่หาจากผู้หลักผู้ใหญ่แอบช่วยเหลือผลักดันคุณนะคะเพราะฉะนั้นต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้บ่อยๆ เพื่อให้ผู้ใหญ่เมตตาคุณนะคะไปไหว้เสริมนะไปไหว้พระแม่ธรณีบิดมวยผมกับไหว้พญานาคเสริมนะเพื่อให้ท่านนะช่วยคุณนะคะ ถ้าสมมุติใครที่ทำงานประจำทำงานฟรีแลนซ์ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าลูกค้าอาจจะบอกต่อลูกค้าที่รักที่รักเราเป็นลูกค้าประจำเราที่ชื่นชอบคุณเขาอาจจะบอกต่อทำให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงได้นะคะ ตำแหน่งนี้ถ้ามามอง ตำแหน่งต่อมากรรมะการงานได้94 94ในที่นี้ก็บอกว่า งานที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดต่างๆนะคะงานที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดงานที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับความเป็นความตายของผู้อื่น งานที่ ใน เขาจัดว่าดีต้องบอกว่างานที่เกี่ยวกับด้านการพูดงานที่เกี่ยวกับเข้าไปเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของผู้อื่นอย่างเช่นว่าการเป็นนักพยากรณ์ก็เข้าไปข้องเกี่ยวกับความเป็นความตายของผู้อื่น หรืองานหรือการเป็น ทำมูลนิธิต่างๆหรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับ เป็นหมอเป็น หมอเป็นอะไรอะ งานที่เป็นหมอนะหรืองานที่เกี่ยวกับด้านความเชื่อความศรัทธานะคะจะดีแต่ส่วนงานที่ใครที่ทำงานประจำทำบัญชีทำอะไรพวกเนี้ย ให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งอย่าไปพูดอะไรแบบว่าเป็นเชิงเหน็บแนมใครหรืออย่าไปพูดอะไรที่ไม่ระวังคำพูดนะมันจะอาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยถูกเพื่อนร่วมงานหรือถูกคนที่เขาหมั่นไส้ไม่ชอบคุณเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีคุณเกินความเป็นจริงแล้วจะทำให้คุณเนี่ยหลุดออกจากตำแหน่งหรือหลุดออกจากงานได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาอย่าไปเอ่ยถึงบุคคลที่สามอย่าไปพูดถึงเรื่องของใครเป็นอันขาดจะดีที่สุดเงียบปากเงียบคำไว้จะดีกว่านะคะแต่ใครที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับด้านการพูดก็ถือว่าดีนะคะตำแหน่งต่อมา ลาภะโชคลาภโชคลาภได้ <coughs> 24 24มีเกณฑ์มีโชคลาภถ้าใครที่ถามถึงว่าจะเล่นเลขอะไรดีก็น่าจะเล่นเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามได้นะคะ ให้โชคลาภจะได้จากผู้หญิงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงก็ได้ ได้มากได้น้อยขึ้นกับอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะไม่ได้หมายถึงว่าอุ้ยทุกคนจะต้องมีโชคลาภแบบร่ำรวยมหาศาลไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นว่าอุ้ยราศีกรกฎน่ะ มีโชคลาภนะได้โชคลาภก้อนโต ทุกคนก้อนโตหมดเลยเหรอไม่ใช่แต่ละคนเนี่ยวันเดือนปีเกิดก็ไม่เหมือนกันนะคะเวลาเกิดเวลาตกฟากก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องดูอย่างอื่นร่วมไปด้วย ดูราศีแล้วก็ดูลัคนาร่วมด้วยดูลัคนาราศีแล้วก็ต้องดูปีเกิดดูวันเกิดของคุณด้วยนะคะ ตำแหน่งต่อมาวินาศวินาศได้65 65ในที่นี้เขาบอกว่าศัตรูลับๆไม่มีนะคะศัตรูลับๆไม่มีคดีความเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมีคดีความไปประนีประนอมยอมความนะ ลูก อะไรนะคู่กรณีอาจที่จะ ยอมประนีประนอมยอมความด้วยก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะความทุกข์ใจของตัวคุณเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่เรียกว่า ตัวคุณถ้าคุณทำอะไรแบบซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาคุณจะไม่เกิดความทุกข์ใจเลย สำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎใครที่ทำอะไรแบบออกนอกลู่นอกทางไม่ซื่อสัตย์ไม่ยุติธรรม ทำอะไรที่มันเกิดเทาๆดำๆเกิดขึ้นเนี่ย ก็ควรที่จะต้องระมัดระวังมีเกณฑ์มีคดีความได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไหว้ขอพร นะคะไหว้ขอพรเพื่อให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งผลให้คุณดีข้ามปีคุณหนึ่งชาวราศีกรกฎสวดมนต์ข้ามปีนะคะสวดมนต์ข้ามปีสวดบท เมตตาใหญ่ ธรรมจักร มหาจักรพรรดิ บารมี30ทัศ บทบูชาหลวงพ่อโสธร พระคาถาเงินล้าน คาถามหาลาภนะคะ เริ่มตั้งแต่5 ทุ่ม ไปจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะ มันสวดไปจนถึงเที่ยงคืนครึ่งแล้วก็นั่งสมาธิ เมื่อนั่งสมาธิแล้วเนี่ย พอออกจากสมาธิก็แผ่เมตตาให้ตัวเองให้สรรพสัตว์ แล้วค่อย กล่าวอโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร อโหสิกรรมให้กับคนที่ล่วงเกินเรานะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องมีหนี้เวรหนี้กรรมติดค้างต่อกัน แล้วก็ กรวดน้ำนะคะ ให้ผลบุญ ที่เราทำในค่ำคืนนี้สำลิดผลต่อตัวเรา ยกถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกองค์ที่ปกปักรักษาตัวคุณนะคะแล้วก็ แบ่งผลบุญให้กับ คนที่ยังมีชีวิตอยู่คนที่คุณรัก อุทิศให้เจ้ากรรมอุทิศให้ญาติพี่น้องอุทิศให้เจ้าที่เจ้าทางแล้วค่อยให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ พอเราลืมตาขึ้นมาทำอะไรทุกอย่างเสร็จปุ๊บสูดลมหายใจลึกๆเข้าไปแล้วให้รู้สึกว่าสดชื่นนะคะ สูดลมหายใจลึกๆให้รู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็เอ่ยปากพูดออกมา คนเดียวเลยก็ได้ว่า มีความสุขนะคะข้ามปีใหม่มาปีนี้ชีวิตมีความสุขมากจังเลยชีวิตกำลังจะเจอกับความเจริญรุ่งเรืองกำลังที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีกำลังจะมีความก้าวหน้ากำลังจะมีชื่อเสียงโด่งดังมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น งาน หน้าที่การงานมั่นคง มีเงินทองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะมีความรักที่ดีคุณอยากได้อะไรดีๆคุณพูดแต่สิ่งที่ดีๆอย่าไม่ใช่ลืมตาตื่นขึ้นมาในเช้าวันที่1 มกราแล้วบอกว่าโอ้ก็เหมือนในปีที่แล้วไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมาคุณจะเป็นแบบนั้นไปทั้งปีนะเพราะฉะนั้นอย่าพูด เสร็จแล้วไปนอนพักผ่อนเช้าตื่นขึ้นมาไปไหว้พระแม่ธรณีบิดมวยผมไปไหว้ศาลหลักเมืองไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือเสร็จแล้วจากตรงนั้นขึ้นรถไปสักนิดนึง ไปที่วัดแขกก็ได้ ไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือเสร็จแล้วเนี่ย เดินเลยมาสักนิดนึงนะคะเดินเลยมาสักนิดนึงไปไหว้ที่ตรงวัดสุทัศน์นะคะไปไหว้พระประธานในวัดสุทัศน์เสร็จแล้วก็ขึ้นรถไปที่ วัดแขกนะคะไปไหว้พระพิฆเนศไปไหว้พระแม่อุมาไปไหว้พระแม่ลักษมีไปไหว้พระศิวะไปไหว้พระนารายณ์ ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยดีข้ามปีกันไปเลยมีเวลาถ้าใครไปไหว้ วัดเล่งเนยี่ได้ด้วยยิ่งดีวัดเล่งเนยี่เราเอาไว้ไหว้ตอนตรุษจีนก็ได้นะคะ ถ้าตอนที่อยู่ที่ ศาลหลักเมืองถ้าเป็นไปได้ก็ข้ามไปไหว้พระแก้วนะคะไหว้ ที่วัดพระแก้วนะคะไหว้วัดพระแก้วเสร็จแล้วก็ค่อยไป ไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือแล้วค่อยไปวัดแขก หรือถ้าเกิดว่าเรายังไม่ไปวัดแขกวันนี้เราก็ลงเรือข้ามฟากไปนะคะไหว้วัดพระแก้วเสร็จลงเรือข้ามฟากไปใครที่ทำงานที่ต้องการเกี่ยวกับด้านชื่อเสียงก็ข้ามไปวัดระฆังไปไหว้วัดระฆังแล้วก็ไปตีระฆังนะคะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าวัดระฆังตีระฆังนี่จะไม่มีให้ห้อยให้ตีเหมือนเดิมละนะคะมันจะมีที่เดียวให้ตีเขาคงจะหนวกหูหรืออะไรก็ไม่รู้แหละนะคะแล้วก็ ขึ้นรถไปนิดนึงไปอีกนิดนึงถัดไปอีกนิดนึงไป วัด วัดแจ้งหรือวัดอรุณนั่นแหละวัดอรุณเสร็จแล้วก็ไปวัดกัลยาณมิตรลงเรือข้ามฟากมาตรงท่าเตียนมาวัดโพนะคะเก็บวัดแถวนั้นให้หมดเลยเพื่อความเจริญรุ่งเรืองมาไหว้พระนอน <coughs> มาไหว้พระนอนที่วัดโพทำอะไรทำไมทำให้คุณเนี่ยได้รับความสุขความสะดวกสบายนะคะมีความสุขมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น วันเดียวก็หมดแล้วมั้งอันเนี้ยนะคะ อาจจะวันเดียวก็หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วเราค่อยหาโอกาสไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือไปไหว้วัดแขกอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยู่ในละแวกเดียวกันไหว้ตรงนั้นไปก่อนนะคะ ก็ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ใครสนใจอยากจะเรียนโดมิโนนะคะ หรือใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ